สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ วันนี้ เรามาเล่นแบบ เอส เอฟ เอ ในแมปที่แบบซุปเปอร์เล็กนะครับ ดูดิแบบเกิดอยู่ข้างกันเลยอะ ผมต้องขอชิงตั้งฐานก่อนแล้วกัน เราตั้งฐานก่อนสร้างก่อนได้เปรียบครับ เฮ้ย หนานี้ เฮ้ย นี่คือเก็บกล่องได้ของดีเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย เกินไป อันนี้เกินไป แป๊บแป๊บ อันนี้ อันนี้ชักจะเกินไป อันนี้ชักจะเกินไป เอ้ย อันนี้ อันนี้เกินไป นี่เกินไป เก็บแร่ เก็บแร่ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เกินไป นี่เกินไปจริง เออ แป๊บหนึ่งนะ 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 ใคร ใครมันบังอาจ ใคร ใครมันบังอาจ ยิงฐานแม่ไปเลย โอ้โห แป๊บ แป๊บ แป๊บนะ ผม ผม ผมพูดไม่ทัน เออ ไปก่อนหนึ่งคน อู้ เออ เฮ้ย เอามาทำไม เอามาทำไม ยิง ยิงคน ยิงคน ไป แมปซุปเปอร์เล็ก โทษดีอ่ะ โทษที โทษที พอดีผมได้ ไอ้รถแมมมอสมา ไม่ใช่แมมมอสเนี่ย รถอโพคาลิปมา ตั้งบ้าน ตั้ง อ้าว ไปครับ ไป เฮ้ย ไป ไปดิ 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 ขอ ขอคลิกหน่อย ขอคลิกหน่อย โอ้ อันนี้ผมเอาไว้เก็บของแล้วกัน ไป ยิงดิ เออแหละ ไปไป <laughs> เป็นแบบที่มั่วซั่วถั่วเหลืองจริงเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 อ่า จะทำอะไรอ่ะตัวเอง ตัวเองจะทำอะไร เดี๋ยวผมได้นิวเคลียร์มาได้อย่างไร ตัวเองจะทำอะไรอ่ะตัวเอง เฮ้ย ผมเก็บกล่องได้อาวุธนิวเคลียร์มาเฉยเลย ยิงเลยนะ เอ้า ผมยิงผิดเหรอ เออ ยิงมัน ยิงมัน <laughs> สนุกดีนะ <laughs> มันมันดี ผมว่าผมสร้างอันนี้แล้วสร้างรถยกดีกว่า เฮ้ย อย่าหนีดิ ไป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  เก็บของ เก็บของ โอ้โห โอ้โห นี่คือจะยิงจนแตกเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมันล่องหนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันมีรูล่องหนด้วยเหรอ เฮ้ย มีเหมือนรูล่องหนด้วยครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครจะทำอะไร ใครจะทำอะไร ไม่ให้ยก ไม่ให้เล่น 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 ไม่ให้เล่นครับ ไม่ให้เล่น โอ้โห <laughs> รอบนี้มันโชคดีอะเนาะ คนมันโชคดี เหลืออะไรอะ conscript นี่ก็นับเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง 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 อยู่นี่ เออ โอเคครับ แหม คนมันโชคดีก็งี้แหละครับ